ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะผมก็วันนี้จะมาสุ่มนะครับ ID ไก่ 3 ID ของผมนะครับ มีทองอยู่ 610 ทองนะครับ แต่ละ ID นะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้สักกี่ตัวนะครับเบ็คแฮมนะครับ จะได้สักกี่รหัสนะครับเบ็คแฮมมานะครับ 100 ทองแรก ขอใช้สูตรนิดนึงนะครับ กดไปดอกแรก มาเลยไหม โอ้โห ดอกแรกมาเลยครับผม โห น่าจะมานะ ขอเบ็คแฮมได้ไหม โอ้โห ตัวใหม่นะครับ โอ้โห รหัสแรก ดอกแรกก็มาเลยครับผม นี่ดอกแรกก็มาเลยครับ
มาครับไหนๆก็มาแล้ว ขอจัดให้หมดเลยแล้วกัน 500 ทอง ขอเบ็คแฮมได้ไหมอีกสักตัวหนึ่ง ใครก็ได้สักตัวหนึ่ง หวังโคตรสูงเลยผม ไม่มานะครับ ไม่น่ามา เอาสีเขียวข้างใน ขอรุ่นหน่อยนะแล้วกัน เผื่อมันเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ ได้ฟีเจอร์มานะครับ มันต้องมาแล้วไหม อีพิกตัวต่อไป ต้องมาแล้วไหม ขอยัดสูตรนิดนึง ต้องมาแล้วไหม อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ขาวเหมือนเดิมนะครับ กดข้ามแม่งเลยนะครับ มาเลย300 ทอง ต้องมาแล้วสักตัวหนึ่ง สักตัว โอ้โห ขาวจั๊วอีกแล้ว อันนี้ยังไอดีแรกอยู่เลยนะครับ สองครั้งสุดท้าย เอ้า แสงไฟแบบนี้ <laughs> ทองข้างในด้วย ขอเบ็คแฮมได้ไหม เบ็คแฮม เบ็คแฮม โอ้โห รหัสไก่นะครับเนี่ย รหัสไก่เดวี่นะครับ ได้ทั้งเบ็คแฮม ได้ทั้งตัวใหม่เลยนะครับ โอ้โห โคตรมาเลยครับ รหัสนี้ นี่ผมจัดลงทีมให้ดูเลย <laughs> มาเฉยเลยนะครับ นี่ <laughs> มาเฉยเลยนะครับ ผมขายนะครับ ถ้าเกิดใครสนนะครับ ทักมาสอบถามราคาได้นะครับผม ไปครับผม ไปดูอีกไอดีหนึ่งเลยนะครับ มาครับ มาอีกไอดีหนึ่งเลยนะครับ ส่งไปแล้ว 100 ทองนะครับ เหลืออีก 500 ทองนะครับ โอ้ไม่เป็นสีลุงด้วยนะครับ ข้างบน ขอกดข้ามเลยแล้วกัน ขาวจั่วเลยนะครับ อีกทีนะครับ มีอยู่ 600 ทองนะครับ แต่ละไอดีนะครับ อันนี้รหัสไก่คิมิดนะครับผม ขอเบ็คแฮมได้ไหมสักตัวหนึ่ง ขนาดเมื่อกี้มา2ตัวเลยนะครับ ได้ไหม ได้ไหม ขาว เอามาไงนี่ เอามาไงนี่ โอ้โหเบ็คแฮมเมื่อกี้อุตส่าห์ขาวนะครับ เป็นไปได้ไงครับเนี่ยโอ้โห เบ็คแฮมมาผมอีกรหัสหนึ่งนะครับรหัสคิมิดนะผม มาได้ไงครับเนี่ย มา2 ID เลยนะผม